สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่แทนคุณ หรือว่าไร่แทนคุณ อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ตำบลในเมือง อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวทีของมนต์แคนแก่นคูน พาชมบรรยากาศนะครับผม เวลาน่าจะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเริ่มแสดงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนั่นแหละ น่าจะเลทไปอีกนิดนึง เพราะว่าเขายังไม่มา คุณพี่ คุณพี่อย่าเพิ่งเล่นเพลงนะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ น้องจะติดลิขสิทธิ์ เพิ่นก็ขายบัตรพร้อมอยู่ด้านนอกเด้อพี่น้อง ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม ไปรอบๆ ก็จะมีความสวยงาม ไฟแสงสีเสียงเป๊ะมากนะครับพี่น้อง เป๊ะแฮง เป็นเวทีแบบเต็มยศเลย เป็นเวทีชุดใหญ่ไฟกระพริบมากนะครับผม ตอนนี้ก็ยังถ่ายคลิปได้ เพราะว่ามันยังบ่ทันได้เปิดเพลงแหม คันเปิดเพลงปั๊บนี่ ทุกคนจะไม่ได้ดูคลิปเลยนะ มันจะติดลิขสิทธิ์ของมนต์แคน อย่างเช่นของมนต์แคน ของต่ายอรทัย ของศิลปินต่างๆ อย่างเงี้ย มันจะติดลิขสิทธิ์มากเด้พี่น้อง ติดคักอีหลี เสียงก็อาจจะไม่ได้ยินเลย เขาจะปิดเสียงของเราเลยในช่องอ่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศนะครับ ไปกันเลย
หนีบ่ม้มตัดเขาบ่ขาด จักว่าเป็นญาติทางใด ฮู้อยู่ว่าเขาบ่ได้จริงจัง ก็ตั้งหน้าตั้งตาอภัย
หมอลำเสียงสุดแดนปรบมือกับมนต์แคนแก่นคูน ขออนุญาตพี่น้อง บ่มีการไลฟ์สดเด้อครับเด้อ ขอว่าพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโสดครับ ฟังดีครับ สวัสดีครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณที่ยังฮักกัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา ขอบคุณที่ยังรักษาหัวใจของอ้าย โอ้ ดนและเนาะที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อ้ายนั้นก็ทันได้มีหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคย จนมาฮอดมื้อลงเอยได้แต่งงานกัน ขอบคุณครับ บ่มีเงินทองของหมั้นเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต บ่ได้ใส่ชุดโก้หรูหรา มันบ่สำคัญ แล้วเฮาฮักกันกับหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานคู่ครองสองเฮา ผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่ สู่ขวัญรับเจ้ากัน งานแต่งคนจน มีแต่ฮอยยิ้มปนน้ำตา ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ ได้ขึ้นไปหลายๆ โชคๆ มั่นๆ ครับ ได้บุญหลายๆ พร้อม ขอบคุณครับ
ครับผม อันนี้ก็ถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูบรรยากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่น้อง FC ทุกท่านครับ เราก็จะทำตัว ไม่ใช่ทำตัวนะ แบบว่าเราก็จะเก็บของอะไรกลับบ้านนะครับผม งานก็ยังไม่เริ่มหรอก เพราะว่าเรามาถ่ายคอนเทนต์เฉยๆ ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะว่าเรามาทำอะไรที่ไร่แทนคุณนะครับผม ไว้เจอโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ตอต้าเพชร เอ้ย ตอต้าพาเพลิน Channel แล้วก็ YouTube Facebook ตอต้าเพชรพาเพลิน ช่องทางของ TikTok ก็จะเป็นตอไอแฮกต้าเพชรจรัส แล้วก็เพจตอต้าพาเพลินนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ